ลำโพงเครื่องนี้กันนะครับผม Tufton นะครับ อันนี้ รุ่นนี้นะครับเด่นเรื่องเสียงเบสกับเสียงแหลมนะครับจะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับชัดเจนนะครับผมโดยเฉพาะเบสนะครับลึกสะใจแน่นอนครับ สำหรับรุ่นแบตของ Marshall ก็มีตัวนี้แหละครับที่ผมมองว่าเบสลึกกว่าเขาเพื่อนเลยครับ คราวนี้ก็ ลูกค้าเปลี่ยนด้านบนนะครับเปลี่ยนที่หมุนขาด แต่ทางผมมีแต่หัวทองนะครับลูกค้าก็โอเคครับ แล้วก็นี้สายผมแถมไปให้พอดีมีคนส่งให้ผมพอดีเลย ก็เลยแถมให้เขาไปเพราะของลูกค้าครับเขาหมดสภาพแล้ว ก็นานๆถ้าท่านใดมาเจอตอนที่มีของพอดีผมก็เปลี่ยนให้ครับไม่ได้คิดเงินอะไรครับแบบนี้ฝากไว้มานี้ขอบคุณครับ